บ้านน้องสะใภ้เขาใส่ทุกวัน
และ
โมงเขาก็ไปใส่6 โมงก็ไปใส่
นั่งภาวนาบ้างไหมหัดพุทโธมีไหม
ไม่ได้นั่งค่ะ
โอ้เสียของจริง
มืดลงก็นอนละ
แล้ว บ้านนี้มีไฟไหม
มีจ้ะ ไฟทั้งก่อนก็โดนตัด
ทำไม
นี่เขาต่อมาให้น้องชาย
ทำไมตัดอ่ะ
ไปเจอ ก็ให้หลานไปเสียตอนก่อน500แล้วตอนหลัง800แล้วมันไม่เสีย เขาก็มาตัดเขาก็บอกว่าจะตัดก็มาตัดอยู่มืดๆตั้งนานเพิ่งจะต่อมา
แล้วโยมคิดว่า ชีวิตที่เหลือจากนี้ไปเนี่ย มันมีความหวังอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
นะ
ไม่รู้จะหวังอะไร แก่แล้ว
ไม่รู้จะหวังอะไร
จ้ะ
โยมรู้จักไหมหนทางอริยมรรคอริยผลรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ศีลสมาธิปัญญานี่รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่
ไม่ได้เข้าใกล้ทางนี้เลยนะ
จ้ะ
เคยไปรักษาศีลไหม
ไม่เคยค่ะ พอไปไม่ได้
เคยบวช และเคยบวชชีไหม
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวจะมาถามโยม ชีวิตโยมอะไรคือความสุขที่สุดที่เคยพบและอะไรคือความทุกข์ที่สุดที่เคยเจอ
ไม่รู้ค่ะ
ความสุขที่สุด ที่คิดว่าเป็นความสุขของชีวิตเรา หรือสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจที่สุดก็ได้
ถ้ามีพ่อกับแม่อยู่ก็ปลื้ม
อ๋อถ้ามีพ่อแม่อยู่ก็ปลื้ม
พระคุณพ่อพระคุณแม่
และอะไรที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ที่สุดชีวิต ที่ทุกข์
ก็พ่อแม่ตายก็ร้องไห้
โอ้
พี่สาวก็ตายหมดแล้ว
คิดแต่มาตอนนี้เจอแต่เรื่องพ่อเรื่องแม่นั่นเลยนะ
พี่สาวก็ตายไป2 คน คนอ้วนคนหนึ่งอยู่ถนน
ถามจริงๆตอนนี้ยังรักแม่อยู่ไหม
รักค่ะ
และจะทำไงแม่ตายแล้ว
พระคุณพ่อพระคุณแม่
ทำไงดี
ก็อยู่อย่างนี้นะคะ
ไม่น่าถึงถามว่าเคยบวชไหมเห็นพอมีแสงสว่างอยู่บ้าง ถึงไม่ได้สวดมนต์ถึงไม่ได้ไหว้พระแต่ถ้าคุณธรรมคนมีอยู่
จ้ะ
จิตมันก็จะไม่มืด ก็เป็นเรื่อง ที่น่าชงนนะ ต่อให้คนไม่เข้าวัดไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้พุทโธก็ตามแต่ถ้าคุณธรรมมันมีอยู่ในจิต ของมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะว่าความกตัญญู มันทำให้เรา อบอุ่นชีวิตแล้วก็ ถึงมีความทุกข์มันก็เหมือนกับเป็นความทุกข์ที่มัน ไม่ได้สิ้นหวังอะไรชีวิต มันก็แปลกดีนะ แต่ว่าความกตัญญูก็เป็นที่พึ่งของจิต ส่วนหนึ่งถ้าคนไม่มีเลยแต่มาว่า
ค่ะ
เขาจะเคว้งคว้างต่อให้มีอะไรมันเหมือนกับเขาหา หลักมันไม่มี
ค่ะ
ทีนี้โยม ฟังอาตมานะ
ค่ะ
สิ่งที่โยมจะตอบแทนแม่ตอนนี้โยมต้องหัดสวดมนต์หรือภาวนา ทำง่ายๆโยมนั่งแค่กำหนดอย่างเงี้ยพุท
ค่ะ
โธ ดูลมหายใจหายใจเข้าพุท ออกโธทำแบบสบายสบายนะ
ค่ะ
ทำไปสักวันละ100 ครั้งหายใจพุท โธ
ค่ะ
พุท โธ พุทโธ ทำไปจนกว่าใจสงบหรือใจสบาย10 นาที
จ้ะ
5 นาที15 นาทีพอทำเสร็จด้วยบุญนี้ที่ลูกได้ปฏิบัติมาขอน้อมแผ่บุญนี้ให้กับแม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร ทำนี้ทุกวันและรวมชื่อว่าโยมได้ตอบ คุณของท่านที่ท่านจากไป
เนี่ยบ้านนี้ก็ยังใช้ชื่อแม่อยู่ค่าน้ำค่าไฟชื่อแม่อยู่ นางจันพันธุชา นายคำสิงพันธุชา
ก็เรียกว่า ตอนเป็นก็ดูแล เลี้ยงดูตอนจากก็ทำบุญอุทิศและภาวนา เข้าใจยัง
จ้ะ
ต้องทำอะไรนะต่อไปนี้
พุทโธ
ทำยังไงพุทโธ กำหนดยังไงไหนลองทวนดูดิกำหนดยังไง กำหนดยังไง
กำหนดจริง
หายใจเข้า พุท
หายใจพุท
หายใจออกโธ
โธ
กำหนดเข้าไป
จ้ะ
เงี้ย ไม่ต้องออกเสียงก็ได้อยู่ข้างใน หรือจะบริกรรมพุทโธอยู่ข้างในพุท โธ พุทโธหรือดูลม ตามลมรู้ตามลม เข้าออก ถ้าเราสติจับอยู่ที่กองลมได้นะเดี๋ยวจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิและจะมีพลังเดี๋ยวโยมจะรู้เองว่า สมาธิคืออะไรถ้าคนยังไม่รู้ก็จะไม่รู้ แต่ถ้าคนทำเจอทำได้นะทำเป็นนะมันจะมีมรรคผลได้ อ้าว งั้นเดี๋ยว ข้าวก็มีโยมเข้ามาโดยไม่ต้องหุงใช่ไหม ต้องหุงไหม
หุงจ้ะ
อ๋อหุงเอง
จ้ะหม้อไฟฟ้าหุงจ้ะ
และกับข้าวล่ะ
กับข้าวเขาก็เอามาให้บางทีก็ทำเอง
เขาเอามาให้ประจำหรือว่า
ปลากระป๋อง
หลักๆเราทำกินเอง
ทำกินเองมากกว่าค่ะ
อ๋อทำกินเองมากกว่าแต่มี
เพราะเขาก็มีวันหยุดนะก็ไปทำงานเขาก็มีวันหยุด
อ๋อ แต่บางคนก็เอามาเป็นครั้งคราวไปงั้น
เสาร์อาทิตย์เขาก็หยุดอย่าง
และตอนนี้ถามจริงนะ มีเงินเท่าไหร่
มีอยู่บาทเดียว
โอ้โห
มีตั้งนานแล้วมีอยู่บาทเดียว
โอ้บาทนะ สุดยอด
ซื้ออะไรก็ไม่ได้
แล้ว เอาไว้เป็นขวัญถุง
จ้ะ
และเงิน1,400ที่ได้มาจะเอาไปใช้อะไรบ้าง
ไม่ได้เอามายังไม่ได้ค่ะก็ทำ TM มันหมดอายุแล้วทำใหม่ยังไม่ได้จ้ะ
อ๋อถ้าได้ก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหม
จ่ายพี่ย้อยเขาจ่ายให้ไป100แล้วค่ะค่าน้ำ ค่าไฟแล้วก็ไอ้นั่นเสีย ค่าไฟก็ ประธานชุมชนก็เสียให้เอาเงินมาจากน้องชายที่อยู่รังสิต ไอ้เจิด
แล้วถ้าอาตมามอบเงินให้โยม คิดว่าโยมจะเก็บไว้ทำอะไรหรือใช้อะไร
ก็เสียค่าน้ำค่าไฟซื้อของค่ะ
อยากซื้ออะไรบ้างตอนนี้ หรือเรายังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดค่ะ
อ๋อต้องมีเงินก่อนแล้วก็คิดนะ
จ้ะ
ก็ดีไปแบบ ถ้าเงินยังไม่มีเงินคิดยังฟุ้งซ่านได้กัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้สัก20,000นะ
ค่ะ
เก็บไว้ใช้20,000
ค่ะ
หัดพุทโธแล้วแผ่พ่อแม่ด้วยนะ
ค่ะ
แล้ว ฟังธรรมะไหม
แผ่เมตตา
ฟังธรรมะไหม
ฟังมั่งค่ะในวิทยุน่ะมี
จะเอาไหมวิทยุมีให้ฟัง จะเอาไหม
วิทยุมีแล้วค่ะ
อ๋อไม่ที่เป็นธรรมะจะเอาไหมมี
มีค่ะในวิทยุเนี่ย นี่ก็มีนะ
มี อะไรแล้วรู้ไหมวิทยุเปิดตรงไหนที่เป็นธรรมะ
เนี่ยมันมีสถานีแล้วก็หมุนไป
อะไรเลย
โดยสมมติบัญญัติ
เออ
ค่ะ ฉะนั้นลักษณะรูปสี่เหล่านี้
อ๋อ
จึงไม่ได้เกิดขึ้นด้วย
ปิดก่อนเลย ปิดอ๋อรู้ด้วยนะรู้ช่องด้วยนะหาช่องเจอ
จ้ะ
เอามาลองมาดูเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจก็ได้ไม่เอาไม่ว่า ของไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย
ค่ะ
อ้าว
วิทยุสวยซะด้วย
เอาให้ไป20,000เก็บไว้ใช้
ค่ะ
อ่า
โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิทยุมีไหมอย่างนี้เสียงนี่มีไหม
มันมีหลายช่องค่ะ
เยนะภะคะวะตาธัมโม สุ
จะเอาไปฟังไหม
ก็ดีเหมือนกัน
อ่า
ได้ไหม
แหม